สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ เวลาตอนนี้ ศูนย์แปดสามศูนย์ น นะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายเล่นลูกกลิ้งนะครับ ท่ายืนนะครับ ท่ายืน ในหลักการเล่นของผมเรื่องราวส่วนตัวที่ผมเล่นลูกกลิ้งมานะครับ ที่ผมเล่นท่ายืนนะครับ จะมาอธิบายเรื่องราวส่วนตัวนะครับ เวลาที่ท่านเอ่อเล่นนะครับ ท่านมั่นใจว่าท่านเนี่ยมีกล้ามเนื้อหน้าท้องที่แข็งแรง กล้ามเนื้อหน้าแขนที่แข็งแรง คิดว่าน่าจะเล่นท่ายืนได้ ประคองตัวเองอยู่ แต่ยังไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ แล้วก็ยังทำไม่ได้นะครับ ก็ลองเอาวิธีของผมไปทำดูนะครับ ความหมายก็คือเราจะถนัดทำทำเท่าที่เราถนัดนะครับ เท้าห่างเท้าชิด หรือว่า อย่างไรก็แล้วแต่ทำเท่าที่เราถนัดนะครับ คือวิธีการดันนะครับ ผมถนัดเท้าชิดนะครับ เวลาดันเนี่ย คือเราเนี่ยอย่าดันออกไปเร็วค่อยๆดันครับ ดันออกไปทีละนิดนะครับ ยกตัวอย่างนะครับอ่ะนะครับผมจะแสดงนะครับ นะครับ เราตั้งฉากตั้งท่าให้ดีแล้วนะครับ ดันกลั้นเกร็ง ดันออกไป สูดลมหายใจเข้าลึกก่อนครับ กั้นลมหายใจไว้เกร็งหน้าท้อง แล้วก็ดันออกไปนะครับ และเราจะมีแรงดึงกลับมานะครับอลองทำนะครับ อย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ค่อยๆดันออกไปครับ ค่อยๆดันครับ นะครับ ค่อยๆ แล้วก็เกร็งไว้ดึงกลับมานะครับ ถ้าเราทำใหม่ๆ เราดันได้เท่าไหร่ ออกไปลงได้ไม่ลึกไม่เป็นไรฝึกอย่างนี้ก่อนครับ เวลาฝึกนะครับ ก็คือดันออกไปแล้วก็เกร็งไว้ครับ ให้กล้ามเนื้อหน้าท้องเราเนี่ยมีความแข็งแรงครับ นี่ครับ แล้วก็ดึงกลับมาครับ อย่าดันออกไปเร็วๆนะครับ ดันพรวดพรวดพลาดออกไปเลยลงไปเลยเนี่ยมันจะถลายหรือทำให้เราล้มได้ ถ้าให้ดีก็หันเข้ากำแพงหรือหาลูกกลิ้งที่มีแคมล็อกดันข้างหน้าไว้ระยะทิ้งระยะไว้ครับนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีความมั่นใจแล้วเราก็ค่อยทิ้งตัวออกไป ดันแล้วก็เกร็งไว้เกร็งไว้เกร็งไว้ แล้วก็ ลงได้สุด แล้วก็เกร็งหน้าท้องให้มากๆครับ แล้วก็ดึงกลับมานะครับ อย่างนี้ครับ ถ้าลงสุดนะครับ เกร็งไว้เกร็งไว้เกร็งไว้นะครับ เกร็งไว้เกร็งไว้อึ๊บนะครับ อึ๊บเกร็งไว้แล้วก็ดึงกลับมานะครับ เกร็งไว้เกร็งไว้ครับ อึ๊บ แล้วก็ดึงกลับมาครับ เกร็งไว้เกร็งไว้ครับ อึ๊บ แล้วก็ดึงกลับมาครับ ก็เลยมาเล่าเรื่องราวส่วนตัวเล่าสู่กันฟังครับ สวัสดีครับ